ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีเคสหนึ่งทักมานะครับ คนติดตาม 60,000 กว่าคนนะครับ ที่ให้ช่วยผมกู้ช่อง YouTube ให้นะครับ ก็ทักมาตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ว่าจะให้ผมช่วยกู้ช่อง YouTube ให้นะครับนะ ก็หลังจากที่เจรจากันนะครับ เขาก็จะขอทำดูก่อนนะครับนะ จะลองทำดูก่อนว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็ทักมาตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ทีนี้เขาก็ลองไปกู้เองนะครับ ก็ไม่สามารถที่กู้คืนมาได้นะครับนะแล้วก็วันที่ 3 นะครับ วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ทักหาผมนะครับนะ อยากให้ผมช่วยกู้ช่อง YouTube ให้นะครับนะ พอเองทำไปเองแล้วมันไม่สามารถที่จะกู้คืนมาได้นะครับ ก็เลยให้ผมช่วยนะครับนะ ในการเข้าไปกู้นะครับ จะมีค่ามัดจำก่อน 500 บาทนะครับนะ จากที่ผมเข้าไปดูนะครับ เคสนี้นะครับนะช่อง YouTube นะครับ โดนปิดการใช้งานไปแล้วนะครับนะ ก็โดนปิดตั้งแต่วันที่ 9 วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ ประมาณ 10 กว่าวันเกือบ 20 วันแล้วนะครับนะ ไม่สามารถเข้าใช้งานช่องนั่นเองนะครับนะ ทีนี้จากที่เข้าไปดูนะครับ เคสนี้ถือว่ากู้ยากที่สุดนะครับนะทำไมถึงว่ากู้ยากที่สุดนะครับ จากที่ผมเข้าไปดูนะครับ พี่เขาก็ให้เมลให้ผมเข้าไปกู้ให้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านช่อง YouTube ได้นะครับนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่มันกู้ยากเพราะว่าอะไรนะครับนะผมก็สามารถกู้เมลนะครับ กู้เมลในการกู้คืนได้นะครับ เข้าไปรีรหัสผ่านได้นะครับ แล้วก็มีการเชื่อมอีเมลในการกู้คืนให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านช่อง YouTube เราได้นะครับ หลังจากที่คนแฮ็กเปลี่ยนช่องเราไปนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านไปนะครับ เราก็สามารถที่เปลี่ยนรหัสผ่านคืนได้นะครับนะ แล้วก็สามารถกู้คืนอีเมลนะครับ ได้สำเร็จแล้วนะครับนะเห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะยืนยันอีเมลในการกู้คืนนะครับ ได้อย่างสำเร็จนะครับนะ และอันนี้คือปัญหาที่พบนะครับ ผลปรากฏว่าอีเมลที่เรากู้มานั้นนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับช่อง YouTube เลยนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับช่อง YouTube ตัวนี้เลยครับ ที่ว่าตีรถสวยรถมือสองนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อเลยนะครับ ซึ่งเราต้องการกู้ช่อง YouTube นี้นะครับ แต่เรามาดูผลปรากฏว่านะครับช่อง YouTube นะครับ อีเมลที่เรากู้มานี้นะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อกับช่อง YouTube เลยนะครับ ก็เลยสอบถามนะครับเจ้าของที่รับผิดชอบนะครับ ที่ดูแลอีเมลนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ อีเมลที่ให้เรากู้นะครับ เป็นอีเมลที่ เชื่อมมาเพื่อเข้าใช้งานช่อง YouTube อย่างเดียว นะครับเชื่อมเข้าใช้งาน YouTube อย่างเดียวนะครับ เพียงแค่เพิ่มเข้ามาเป็นผู้ดูแลร่วมนะครับนะ แต่อีเมลหลักๆนะครับ อีเมลหลักๆที่ สามารถสร้างช่อง YouTube ได้นั้นนะครับนะ เป็นเมลที่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับนะ ไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่เคยล็อกอินเข้าเครื่องไหนเลยนะครับนะ ผมก็เลยได้สอบถามนะครับ ด้วยความโชคดีนะครับนะ อีเมลที่ สร้างช่อง YouTube นะครับ มีการเชื่อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ และก็โทรศัพท์นะของสำนักงานอยู่นะครับ ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายออนไลน์อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านได้ นะครับ อันนี้ด้วยความโชคดีนะครับนะ ผมไม่เคยเจอแบบนี้ว่าหลังจากที่กู้เมลมาแล้วนะครับ ช่องไม่เจอ หาช่องไม่เห็นนะครับนะ เคสนี้ไม่เคยเจอเลยนะครับนะ หลังจากที่ผมกู้มานะครับ กู้ได้มาทุกเคสนะครับ ทุกเคสนะครับ จะเห็นช่องทุกเคสนะ แต่เคสนี้ไม่เห็นนะครับนะ ก็เลยว่าเอะใจว่าเป็นเพราะอะไร นะครับนะ แต่ก็สามารถที่จะ กู้ช่อง YouTube กลับคืนมาได้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเข้าไปหลังบ้านได้นะครับ ไปเช็คข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็เข้าไปดูคลิปต่างๆนะครับ ยังคงอยู่เหลือไหมนะครับนะ แล้วก็เข้าไปดูหลังบ้านนะครับนะ ว่ามีคนเข้าใช้งานทั้งหมดกี่คนนะครับ ในช่วงของรายได้ต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับนะ นี่คือช่องนะครับที่ผมสามารถกู้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ นะครับนะ นี่ตอนนี้สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะครับ ชื่อช่องที่ว่าตีรถสวยรถมือสองนะครับนะ ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการขายรถมือสองนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังลูกค้าทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าใครสนใจอยากได้รถมือสองคุณภาพดีนะครับนะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ในช่อง YouTube ตีรถสวยรถมือสองนะครับนะ เข้ามาดูได้นะครับนะ ก็มีรถสวยๆหลายๆคันนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาสบายกระเป๋านะครับนะ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานของ เสี่ยตีนะครับนะ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับ ไว้วางใจให้กับครูโลในการเข้ามากู้ช่อง YouTube ให้นะครับ ก็ด้วยความโชคดีนะครับ หลังจากที่ช่องโดนปิดไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังสามารถกลับเข้ามาใช้งานได้อีกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็สอบถามไปยังลูกค้านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยาก ออกรถนะครับ กับตีนะครับ ตีรถสวยมือสองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านได้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ